แม่ยายลบ
ไปก้มตกอย่านออย่าตาตื้อนอนว่าวะ
กูยกขึ้นกลางดึกเลย หอบสมบัติตุกินที่มีออกจากบ้านสมบัตินั่นคืออะไรมั่งโอ้ยา ไฟแจ็ค สมบัติเออ เสื้อผ้าเสื้อเพชรกูป้าหมดเลยมึงใส่เปล่าเลยมาใส่กูไปนี่ ใส่ยังอยู่จุดเดียวแต่นี้
อ๋อ
ออกจากบ้านไปทำงานก่อสร้างที่มาวันเลือเบียร์มาเจ้พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดบาท ตวนเออพอมาถึงมึงว่าจัดแม่ยายไปชุนแม่ยายไปน้อยเที่ยงแม่ว่าแม่ยายไปนอนนานจบก็ต้องคืนคุมดีใจเปรต ที่จริงไหมนี่เมียอันป้าแม่ยายขึ้นไปนอนบนเชิง เชิงน้อยเชิงลังกาบ้านเรามันเป็นน้ำ ถึงเสร็จแล้วมันมีเชิงนะถึงมันดับไม้ให้แม่มันนอน
อ๋อ
กูไม่แจ้นี่ด้วยความว่วงเมียกลับมาถึงอาบน้ำจามหนึ่งกินข้าวกันหนึ่งตามมาเลย ไอ้ร้อยอาบน้ำจามกินข้าวกันแคบมัวมันแล้วป้าจามไปตักน้ำมา ตักข้าวด้วยกันมึงเอาตะบูมาน้อยโยกู ป้าลูกแกงไปตู้ตัวโย แคบกันแล้วเออ ทีนี้โดยตำพลื้แล้วด้วยความที่แคบ กูพอตามานกับเมียกำลังนุกนุกพอดีแม่ยาย ก็ดีแกยอบเลยอยู่บนเชือกเด้อ ทีนี้แกนพอตาตายแล้วพี่เดียว ทีนี้จ้าแกนึกนุกขึ้นกันเลยแกกันนี้ พอเห็นกูตามาน แกแกทำขึ้นกันเลยแกแกทำกับร้อย พอดีลุงรัดเลยตัดกล้วยน้ำวาแกไปเกว้นไว้เกลือนึง รัดน้อยรัดได้รับนั่ง แกตัดอยู่กันนั่งเออแกตัดแกกล้วยน้ำวาแกไปเกว้นไว้เกลือ แม่ยายมึงทำงานกับกล้วยเออในขณะที่กูกำลังนุกกับเมียแม่ยายก็กำลังนุกกับกล้วยไม่เราแกนุกลืมตัวว่าปลื้มไม้ด้านแยกแล้วลงดังคลึง กูตกใจกว่าน้องเออโจรโจรโจร เมียว่าโจรเพื่อปีนั้นเวอแม่นั้น ว่าแม่ได้เห็นนอนใกล้จงอยู่ล่ะ แล้วแม่ได้นอนใกล้จงอ่ะก็กล้วยอันนี้กินไงอ่ะ เปรตกลั้นกว่าป้า เออแต่กูนี่ปฏิญาณตนเลยจากนี้ไอ้ไรแต่ข้าวกับกล้วยกูไม่แต่ตองกูไม่กินเลย เก่งลูกกล้วยกล้วยตอดกล้วยอะไรกูไม่กิน ใช่ไม่กินกล้วยกูถือว่าปอตากูอับ แกมีพระคุณต่อกู ถือว่ากล้วยอันปอตามึงอ่ะกูไม่กินเลยคำว่ากล้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงลำบากเพราะนั้นเร็วแม่ยายมึงตายไอ้เดียว ตายแล้วเออปลัดนั้นเนี่ยตายพ้น อันเออมึงว่าตอนที่พิมพ์บัตรที่พิมพ์บัตรอ่านจบว่าบัตรที่คนนี้ตาย เชิญรวมานเจ้าพนากิจรบ คุณแม่ตึง อายุหกสิบเจ็ดตายโดยลูกกลวยปลักน้อย บ้านเนี่ยตายง่ายกัน เรารับจริงเปรได้กันนักหน้าของมันกูเครียด เดี๋ยวแต่วันไหนไม่เดี๋ยวแต่กูแตกไอ้โต๊ะสักที แจ้งเรื่อยต่อคุยแล่วันนี้ ไม่ได้วันนี้วันไม่ดีแตกไม่ได้ เดี๋ยวแต่พอพอวันนี้กูแตงเลย เด็ดเล่ดวงเล่เด็ดก้อนในวันนี้ก่อนให้แต่งก้นปักเล่วัน จะขึ้นบ้านไหมเดี๋ยว ควันกูนี่ไม่ปักเล่วันด้วยของกูเจียงได้หยิบเจ๊จะบง เนี่ยก็เรียกว่าควันเซเว่น เซเว่นสวัสดีค่ะ จะรับที่หน้าปากสักสองแผลไหมคะ โอกาสหน้าเฉียงใหม่นะคะ ไอ้แกมึงอย่าห้ามเหยียดมึงอย่าห้ามวันนี้ได้ตายโอ้สักทีแกมึงอย่าห้ามไม่รู้ห้ามเบอร์ดอย กูบักกลั้นต่อยกัน ไอ้ความช่วยกูไม่รู้ ผู้หญิงปากใต้หน้าตาเป็นยังไงอะ ตาคมผมยาว เหรอ ครับ กูชอบผู้หญิงตาคม ตาเติมจีบคนไทยตัวเดียวไปเลยกับผมไหนไอ้ผู้หญิงจะมนุษย์ติดช่วยทุดไปเมืองใต้ไปติดปากใต้ ไปปากนั่งแล้วว่ามาเป้กับพวกแม่ตีนน้ำพริก ต่อยอยู่ในโปรด อยู่ในเลด เว้นคนนั้นก็ดมจีนอยู่เดี๋ยวใจ หยิบดมจีนให้กูกับมือนึกว่าไม้ขีบตัน นี่ก็ ร้อย ผมไม่กินกันกูต้มจีนกรุงเทพแป้งอีเต้า สิบเซนยี่ห้าบาท ไม่ไหวเลย ก็ตำปลาจาบะดูปลาจาบะเลยปลาจูจูนี่ ยังติดควันอยู่เลยแล้วนี่ ปลาแม่แม่กาจัดแล้วเนี่ย ใจด่าราไปนะ ผู้หญิงชาวปากใต้นี่สวยนะยอดทองนะ กับผมเจอผมนะครับ ไปทางไหนอะไปเมืองใต้กูอยากไปปากใต้ไปจีบผู้หญิงอะ ถ้าไปใต้ไอ้แก่ตัวเดียวทะเบียนขึ้นนครปฐม เสร็จแล้วเข้าสมุทรสาครเข้าสมุทรสงครามเข้าปากต่อ หาขึ้นราชบุรีเข้าราชบุรีวนมาเตนครสวรรค์ หัวขึ้นเนื้อแล้วนั่น ไปน้อยแล้วกูก็ลงอยู่ จะวนมา ไปไม่โตก็เบลออยู่ปะนั้น ออกจากนี้ก้าวตุปันนี่ไปน้อยก้าวตุปันนี่ไปตาย ไปสุพรรณไปหาโพมึง สุพรรณไม่ตายไม่รู้เว้นก็แรงไกลๆตายเว้ย ผมมานานหรือยัง กูกว้างนึกว่าคนตาย ไปไอ้นี่ไปตายตัวเดียวคุณในไอ้เลยออกจากนี้ตัวเดียวไปตีแยกแม่ปลา ทีนี้ก้าวสนามบินสุวรรณภูมิ ไอ้กาจองตัวมาลงที่ดอนเมือง มาลงดอนเมืองแล้วมอแท็กซี่ไปส่งวัดลำโพงเลยก็นั่งรถควายไปนี่แหมมยัด แล้วปักแหน่ไประบิลเยอะ มันได้จมเมืองมั้ง ปี
เออกูไปทางที่โถว่านั่นแหละ
อ๋อ
ไปเดินทางลูกพ่อไปส่งพ่อ
ขอให้คุณพ่อเดินทางปลอดภัย หลักเมืองทรงเมืองคุ้มครองพ่อนะคะ
เออ มึงจะได้แม่เลี้ยงชาวมนุษย์อย่างแน่นอนพ่อจะนำมาให้กับเจ้า
ค่ะพ่อ
ไปลูกไปส่งพ่อลูกมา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 
ไอ้แก้วอยู่นี่เดียวแก้วกูไปส่งพ่อตาเดียวอ่ะ
พี่ทอง
ครับผม ผมครับ
คุณพ่อจะเอาทุเรียนไปกินค่ะ
ป้าเรียนไปกินนะน้อง
ค่ะ
ครับครับครับแล้วในวินนะน้องวินวินวิน
พอดีวินหลุดแล้วค่ะ
ไม่ปลื้อกับน้องยกขึ้นตามมือว่าแต่พี่ต้องตุนเอง รักเตอร์กว่าป้าลงทุนทุนเรียนเลยกู จำทำยาเช่นชายต้องทุนเรียน อันนี้ ไม่ติดว่าไรเรียนนี้ก็ว่าม่อนคูหยัดแม่ม่อนตอง นุ่นแม่นำโรตี หอกไม่ตายองมั้งอะไรโรกูยอมเรียนโรตี โอ้ยไอ้ทองได้จริงแล้วจ้า ได้เปรตได้น้ำเรียนนี่ ว่าบ้าไป เปรต แต่งกูบอกเลยวัน โมยตองก็บูบันนี้เป็นนะทำเลยก็เล่วันเป็น มึงคิดแล่แก้วก็นัดแม่แม่ตองทำน้ำเสียเจ้านี่แล่วันเรียบร้อย ยกเดือนออก ขึ้นอยู่เดือนเก้า พอเดือนสิบปลูก ในเต็มเปรต เจ้าเตะกำจำโจ้เจ้าปลวกได้นี่ กูมาก้องพนันไม่พรำ ให้เรื่องเล่ดวงเล่ได้กูไม่เล่ เสียเวลาคนเราโรอยู่นี่ดีกับจัวอยู่ติดตัวเราเองไปเดี๋ยวเล่ดวงอยู่ตลอดแล้ว กูปอจังมาแต่เกียดเอียดโดว่าก้องพนันอย่าพรำห้าอ้อยห้าตั้งวันไปเลยซอยอย่าห่มให้ ไอ้ที่มูบัด แรงจับแทงว่าว่า ทุรับกันจริงวะเราเป็นจริง
วันนี้กูไปเมืองมนุษย์ กูกลัวจะไปหลงทางเพราะในเมืองหลวงของมนุษย์ในกรุงเทพนี่มันหลายตรอกหลายซอกหลายซอยเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัวกับตอนนี้มันมี จี พี เอส
อะไรนายโถ
จี พี เอส กัน
จี พี เอส นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องมือนำทาง มันสามารถบอกพิกัดเราไปไหนเราพิมพ์ก้าวไปได้เลย
พอมันทันสมัยเหรอ
ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปกรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเป็นเกตเป็นเกตเป็นเกตว่าเราไปไหนมันแรงตลอดตั้งระยะการขับรถแรงรถตั้งเออ
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
แต่ถ้าเราเลี้ยวขวา
ลงคู
หอนมันแรงกันเออ มันบอกได้เป็นนะ ถ้าเรามากรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเลยเขตนู้นเขตนี้เขตนั้นขึ้นหมดแหละ ถ้าเรามาดินแดงกับพิมพ์คำว่าดินแดง มันจะขึ้นหน้าจอเลยขึ้นปลัวไม่รู้แหง อย่าสร้างเลยกับนั้น สร้างตำเปรตกันไม่รู้แหง ตื้อว่าเดินตามกว่านี้พออยากไปปลอดภัย
กูจะเดินทางจากที่นี่ไอ้ยอดทองครับ
พี่ทองอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ
กับเพิ่มน้องเจ็บแค่ไม่ไปบอกพี่ตกน้องนะพี่ตกยินดีช่วยเหลือน้องตลอดเวลาน้องนะ
ค่ะ
กับเพิ่ม ลุงใจกูว่าจริงๆอ่ะเออ จริง มึงชอบไปตรงเออเด็กกูปฏิญาณตนไว้แล้วแกกูไปไหว้พระพรหมสีหน้าวันนี้ กูบอกแล้วถ้าได้กับลูกเจ้าอยากนี่กูรักตายเลยยกขึ้นว่าเจ้าเลยกูต้มน้ำร้อนใจไปข้ามใจว่าไม่มีหับนี่เออจะเหลียวตาแปลงไงเก้า ตาแปลงไงเก้าจะเหลียวแค่ปลุยใจโตมากเลยตัวหลักตำไว้กว้างโอ้ ชอยงอโจ้แล้วเมียตุ้ยตุ้ยเออ ไม่เล่า ใจตายเลยกูว่า
วันนี้กูจะไปจีบผู้หญิงชาวมนุษย์ไอ้ยอดทอง มนุษย์แถวไหนที่หน้าตามันสะสวยบ้างมึงแนะนำให้กูรู้หน่อยได้ยอดทองฮะ
ครับวันนี้กับผู้ยิ่งตั้งใจปากโตผู้ยิ่งตายไม่ได้กับถ้า